คุณเคยรู้สึกไหมว่า ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนทำอะไรก็เจอแต่คนงี่เง่า คนที่ทำให้คุณรู้สึกปวดหัวอยู่ตลอดเวลา คนที่คุณพยายามเข้าใจแต่ก็ไม่เข้าใจคุณเสียที คนที่ปลีแตกง่าย จนคุณแทบจะหัวร้อนตามไปด้วย คนที่พล่ามแต่เรื่องของตัวเอง และดูเหมือนจะฟังคุณ แต่จริง ๆ แล้วไม่ได้เข้าใจอะไรเลย ทุกสิ่งนี้เกิดขึ้นรอบตัวคุณไม่ว่าจะที่ทำงาน ที่บ้าน หรือแม้จะในร้านกาแฟที่คุณแวะไป ทุกคนต่างมีวิธีคิดและบุคลิกที่แตกต่างกัน สิ่งที่คุณรู้สึกว่า ฉันทนไม่ไหวแล้ว เป็นเพียงสัญญาณบอกคุณว่า ถึงเวลาที่ต้องเรียนรู้วิธีรับมือกับคนเหล่านี้เสียที สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอ่านเอารวยนะครับ ช่องรวมบทความเรื่องย่อหนังสือ เริ่มสร้างแรงบันดาลใจ อ่านหนังสือเอาไว้สร้างความมั่งคั่ง สู่ความมั่นคง แหล่งรวมบทความหนังสือ ที่จะนำพาทุกท่านมุ่งสู่ความสำเร็จ และการตื่นรู้ในทุกสถานการณ์จากการอ่านนะครับ วันนี้เสนอเรื่อง วิธีเอาตัวรอดในวงล้อมคนงี่เง่า SURROUNDED BY IDIOTS โดยโทมัส เอริกสัน หลักการที่โทมัส เอริกสัน นักจิตวิทยาผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรม ใช้มานานกว่า 20 ปี และปรับใช้กับบริษัทชั้นนำอย่าง IKEA Microsoft และ Coca-Cola คือการมองคนเป็น4สี 4 แบบ ซึ่งจะเป็นอาวุธชั้นยอดให้คุณเข้าใจมนุษย์ทุกแบบ เริ่มจากสีแดง คนประเภทนี้ชอบควบคุม ชอบออกคำสั่ง พวกเขามีความมั่นใจสูง มุ่งมั่น และเด็ดขาด แต่หากคุณไปขัดจังหวะ หรือพยายามผลักพวกเขา พวกเขาจะตอบโต้ทันที ดังนั้นคุณต้องเรียนรู้วิธีสังเกตใครเป็นคนจ่าฝูง และอย่าเอาเรือไปขวาง ต่อมาคือสีเหลือง คนชอบสังคม สนุกสนาน มองโลกในแง่ดี แต่ก็ฟุ้งฝันเกินไป บางครั้งอาจทำให้คุณหัวเสีย เพราะพวกเขาไม่ได้มองโลกตามความเป็นจริงทั้งหมด คุณต้องรู้จักดึงพวกเขากลับมาสู่พื้นดิน บอกพวกเขาอย่างสุภาพแต่ชัดเจนว่า อะไรคือความจริงที่ควรทำและอะไรคือเรื่องฝัน คนสีเขียว เป็นคนสบายๆ ใจเย็น เข้ากับคนง่าย แต่เปลี่ยนแปลงยากที่สุด การโน้มน้าวพวกเขาต้องใช้ความอดทน ต้องเข้าใจจังหวะของพวกเขา ต้องค่อยๆพูด ค่อยๆทำ ไม่เร่งรัด ไม่ผลักไส และสำคัญที่สุดคือทำให้พวกเขารู้สึกปลอดภัย สุดท้ายคือคนสีน้ำเงิน พวกนี้เป็นนักวิเคราะห์ ช่างคิด ช่างสังเกต พวกเขาต้องการความสมบูรณ์แบบ และทุกอย่างต้องมีเหตุผล หากคุณทำงานร่วมกับคนกลุ่มนี้ อย่าพยายามเร่งรีบให้พวกเขาตัดสินใจ ให้ข้อมูลครบถ้วน และเคารพความละเอียดรอบคอบของพวกเขา เมื่อคุณเข้าใจทั้ง4สีแล้ว คุณจะสังเกตได้ว่า คนรอบตัวคุณไม่ได้ตั้งใจจะกวนประสาทคุณเสมอไป สิ่งที่คุณเคยคิดว่า ฉันทนไม่ไหวแล้ว เป็นเพียงการสะท้อนความแตกต่างของบุคลิกภาพ การเข้าใจหลักการนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณสื่อสารเก่งขึ้น แต่ยังทำให้คุณลดความขัดแย้งที่ไร้สาระ รู้จักจัดการความเครียด และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นทั้งในชีวิตส่วนตัวและที่ทำงาน ลองนึกภาพคุณเป็นหัวหน้าทีมใหญ่ มีทั้งคนสีแดงที่ชอบสั่งงาน สีเหลืองที่ชอบพูดคุยสนุกสนาน สีเขียวที่ชอบความสบาย และสีน้ำเงินที่ต้องการความสมบูรณ์แบบ หากคุณไม่เข้าใจวิธีจัดการ คุณอาจเจอปัญหาเดือดร้อนซ้ำซ้อน แต่เมื่อคุณใช้หลักการสี่สี คุณสามารถสร้างทีมที่ทำงานร่วมกันได้อย่างลงตัว ทุกคนมีบทบาทชัดเจน และทำงานได้มีประสิทธิภาพสูงสุด หลักการนี้ยังช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น คุณจะเห็นจุดแข็ง จุดอ่อน และนิสัยของตัวเองว่าตรงกับสีใด การรู้จักตัวเองทำให้คุณสามารถปรับพฤติกรรมของตัวเองเพื่อรับมือกับคนอื่นได้ดียิ่งขึ้น และไม่ให้ตัวคุณเองกลายเป็นคนปั่นป่วนชีวิตของผู้อื่น เรื่องนี้ไม่ได้เป็นเพียงทฤษฎีทางจิตวิทยาเท่านั้น แต่เป็นเครื่องมือที่องค์กรทั่วโลก ใช้สร้างทีมที่ทรงพลัง คุณสามารถนำไปใช้ทั้งในการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน เจ้านาย ลูกน้อง หรือแม้แต่ในคนในครอบครัว คุณจะเห็นว่าความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดจะคลายลง คนที่เคยดูเหมือนงี่เง่า และไม่เข้าใจอะไรเลย จะกลายเป็นคนที่คุณเข้าใจ และสื่อสารได้ตรงจุดมากขึ้น ชีวิตเรามักจะเต็มไปด้วยคนที่แตกต่าง ความเข้าใจในหลักการนี้เปรียบเสมือนการมองโลกผ่านแว่นที่ชัดเจน คุณจะไม่โกรธง่าย ไม่หงุดหงิด และไม่ปวดหัวกับความขัดแย้งเล็กๆ น้อยๆ ทุกอย่างลื่นไหลขึ้น คุณสามารถจัดการกับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างสงบและชาญฉลาด ดังนั้นทุกครั้งที่คุณรู้สึกตัวเองเจอกับคนงี่เง่าอีกครั้ง ลองนึกถึงสีของเขา คิดถึงบทบาทของเขา และบทบาทของคุณ และใช้หลักการสี่สีในการสื่อสาร คุณจะพบว่าชีวิตการทำงานง่ายขึ้น ความสัมพันธ์ดีขึ้น และความเครียดลดลงอย่างไม่น่าเชื่อ
คุณเคยรู้สึกไหม ว่าทุกครั้งที่คุณพยายามอธิบายสิ่งที่ถูกต้อง เหตุผลชัดเจน แต่กลับไม่มีใครเข้าใจคุณเลย ทุกคนรอบตัวเหมือนจะมองโลกคนละแบบ พูดจาเหมือนฟังคุณ แต่ความจริงไม่ได้ฟังเลย บางครั้งคุณอาจตั้งคำถามกับตัวเองว่า นี่ฉันผิดหรือพวกเขาไม่เข้าใจฉันกันแน่ นี่แหละคือความรู้สึกเวลาที่คุณอยู่ท่ามกลางคนงี่เง่า หรือในแบบที่โทมัส เอริกสันเรียกว่า การอยู่ในวงล้อมของคนที่คุณไม่สามารถสื่อสาร หรือทำงานร่วมกันได้ง่าย ลองถามตัวเองอย่างจริงจัง คุณเคยตั้งเป้าหมายอะไรไว้สักครั้ง แล้วทำสำเร็จตามที่ตั้งใจจริงหรือไม่ คุณเคยถูกหัวหน้าเพ่งเล็ง เพราะคุณคิดต่าง แต่กลับไม่ได้รับการสนับสนุนไหม คุณเคยรู้สึกว่าคำพูดของคุณไม่มีค่าเลยในสายตาผู้อื่นหรือไม่ หากคำตอบคือใช่ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว ทุกคนล้วนเคยเจอสถานการณ์เหล่านี้ แต่ความแตกต่างอยู่ที่ว่า ใครใช้ความรู้สึกนั้นเป็นแรงผลักดัน หรือใครปล่อยให้มันทำลายความมั่นใจ หนังสือ SURROUNDED BY IDIOTS ไม่ได้บอกให้คุณเปลี่ยนคนอื่น แต่ให้คุณเข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์ และเรียนรู้วิธีอยู่ร่วมกับพวกเขาโดยไม่เสียสมดุล หลักการง่ายๆ คือ แบ่งคนออกเป็นสี่สี สีแดง สีเหลือง สีเขียว และสีน้ำเงิน ซึ่งแต่ละสีมีลักษณะและวิธีคิดที่แตกต่างกัน การรู้จักสีของคนรอบตัวทำให้คุณสามารถปรับวิธีสื่อสารให้เหมาะสม ลดความขัดแย้ง และใช้พลังของแต่ละคนให้เกิดประโยชน์ ลองคิดถึงคนสีแดง คนที่ชอบควบคุม ชอบสั่ง และตัดสินใจรวดเร็ว หากคุณพยายามตัดหน้า พวกเขาจะตอบโต้ทันที แต่ถ้าคุณเข้าใจจังหวะและเคารพบทบาทของเขา คุณจะได้ความร่วมมือและสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ดีร่วมกันได้ คนสีเหลือง พวกนี้ชอบพูด ชอบสังคมและมองโลกในแง่ดี แต่บางครั้งก็ฟุ้งฝันเกินไป การโน้มน้าวพวกเขาต้องมีความคิดสร้างสรรค์และความอดทน คุณอาจใช้คำถามเพื่อกระตุ้นพวกเขาให้ลงมือทำจริง เช่น คุณอยากเห็นฝันนี้เกิดขึ้นจริงไหม นี่คือวิธีเปลี่ยนความฟุ้งฝันเป็นพลังในการทำงาน สีเขียว เป็นคนที่ใจเย็นและเปลี่ยนแปลงยาก คุณต้องใช้เวลาและความอดทน ค่อยๆ โน้มน้าว ไม่บังคับ ไม่เร่งรีบ เพราะความมั่นคงและความปลอดภัยเป็นสิ่งที่พวกเขาให้ความสำคัญ การเข้าใจสิ่งนี้จะช่วยให้คุณไม่เสียใจหรือหงุดหงิดกับความล่าช้า ส่วนคนสีน้ำเงิน ช่างคิด วิเคราะห์ ทุกสิ่งต้องมีเหตุผล และมีข้อมูลสนับสนุน หากคุณอยากให้พวกเขาตัดสินใจ ให้เตรียมข้อมูลครบถ้วน และทำให้พวกเขาเข้าใจเหตุผลอย่างชัดเจน พวกเขาจะให้ความร่วมมือได้อย่างเต็มที่เมื่อมั่นใจ คุณอาจสงสัยว่า การเข้าใจสีของคนเหล่านี้ จะช่วยชีวิตจริงหรือ ลองฟังเรื่องราวของเจสัน ชายหนุ่มคนหนึ่งที่ทำงานในบริษัทสตาร์ทอัพ เขาเป็นคนไอเดียเยอะ แต่วันแรกของเขา เขาต้องเจอทีมงานที่ต่างสี ต่างความคิดกันเต็มไปหมด มีคนสีแดงคอยสั่งงาน สีเหลืองพูดฟุ้งซ่าน สีเขียวไม่ยอมเปลี่ยน และสีน้ำเงินกังวลเรื่องรายละเอียดเล็กๆ ทุกอย่าง ดูเหมือนจะล้มเหลว แต่แทนที่เจสันจะโกรธ หรือลาออก เขาเริ่มสังเกตและจดจำสีของแต่ละคน ปรับวิธีสื่อสารให้เหมาะกับแต่ละบุคคล ผลลัพธ์ที่ได้คือ ทีมของเขาเริ่มทำงานลื่นไหลขึ้น ไอเดียของเขาถูกนำไปใช้จริง และในที่สุด บริษัทสตาร์ทอัพนั้นกลายเป็นหนึ่งในผู้นำตลาดในเวลาเพียง 2 ปี ความสำเร็จของเจสันไม่ได้เกิดจากโชคหรือพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความสามารถในการเข้าใจ และรับมือกับคนรอบตัว และนี่คือเหตุผลที่ SURROUNDED BY IDIOTS สำคัญ เพราะชีวิตคุณไม่ใช่เรื่องของคุณคนเดียว การเข้าใจคนอื่น คือกุญแจสู่ความสำเร็จ ความร่ำรวย และความสัมพันธ์ที่ดีในทุกด้าน สิ่งที่หลายคนมักเข้าใจผิดคือ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนให้คุณเปลี่ยนคนอื่น แต่สอนให้คุณเข้าใจและปรับตัวเองเพื่ออยู่รอดและเติบโต คนงี่เง่าทุกแบบไม่ได้เกิดมาเพื่อทำร้ายคุณ พวกเขาเพียงมีวิธีคิดและพฤติกรรมที่แตกต่างกัน หากคุณเรียนรู้วิธีอ่านสี พฤติกรรม และปรับจังหวะการสื่อสาร คุณจะลดความขัดแย้ง ปวดหัวน้อยลง และสร้างความร่วมมือได้อย่างแท้จริง ลองตั้งคำถามกับตัวเองตอนนี้ คุณพร้อมจะเรียนรู้วิธีเอาตัวรอดในวงล้อมของคนเหล่านี้หรือยัง คุณพร้อมที่จะใช้ความเข้าใจเหล่านี้ สร้างความสำเร็จในงานและชีวิตส่วนตัวหรือไม่ คุณจะใช้คำดูถูก และความล้มเหลวเป็นแรงผลักดันเหมือนเจสันได้หรือเปล่า ทุกครั้งที่คุณเจอคนงี่เง่า จงจำสี่สีนี้ สังเกต จัดการตัวเอง ปรับวิธีสื่อสาร และใช้ความเข้าใจนี้เป็นพลัง คุณจะพบว่าชีวิตทำงานง่ายขึ้น ความสัมพันธ์ดีขึ้น และความเครียดลดลง สุดท้าย หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการอ่านหนังสือ และชอบสะสมเนื้อหาเรื่องราวการสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้ ต้องการหาหนังสือไว้เป็นส่วนตัว ก็ลองคลิกดูลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ และท้ายสุด หากคุณผู้ฟังชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องอ่านเอารวยพวกเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ หนังสือดีๆ เล่มใหม่ๆ และมุมมองที่น่าสนใจแบบนี้อีกในอนาคต รวมทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิทยาและการพัฒนาตัวเอง สำหรับคลิปนี้ ขอผู้ฟังจงโชคดี ช่องอ่านเอารวยต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ